ดังจนฉุดไม่อยู่ร้านเวทมนต์จัดให้เนรมิตเค้กน้องหมูเด้งทำถึงเป๊ะละเอียดจนไม่กล้ากินออเดอร์ถล่มทลายเลยทีเดียวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากความฮอตของน้องหมูเด้งเจ้าลูกฮิปโปแคระวัยสองเดือนกันค่ะซึ่งน้องเป็นดาวเด่นขวัญใจมหาชนจากแก๊งขาหมู and the Gang นะคะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีจนเกิดเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ดังไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะล่าสุดร้านเวทมนต์คาเฟ่ชื่อดังที่มักจะ create เค้กสุดแปลกเคยเปิดตัวเค้กตามสั่งของลูกค้าเป็นรูปเค้กตุ๊กแกเค้กคางคกเค้กเห็บหมาจนไปถึงเค้กคลอดธรรมชาติเพื่อรำลึกถึงแม่อีกด้วยนะคะก็ได้สร้างสรรค์เค้กน้องหมูเด้งตามคำขอหลากหลายเวอร์ชันพร้อมโพสต์ภาพผลงานที่เรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะยันขนตาน้องแทบแยกไม่ออกจากตัวจริงเลยทีเดียวค่ะโดยร้านได้ระบุข้อความนะคะว่าตาม request จ้าเค้กน้องหมูเด้ง by ร้านเวทมนต์ตั้งใจทำอยู่นะไม่รู้ว่าเหมือนไหมก่อนจะอัปเดตอีกว่าจะทำยังไงเมื่อลูกค้าอยากได้เค้กงานแบ๊วแต่ฉันไม่ถนัดหมูเด้งเอ้ยลูกแอดทำได้เท่านี้นะงานนี้นะคะเมื่อภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตและแฟนๆต่างฮือฮาเข้าไปกดถูกใจแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะคอมเมนต์บางส่วนนะคะบอกว่าแวบแรกใจหายนึกว่าน้องตายแล้วนึกว่าศพฮิปโปคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าน่าสวบมากครับคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเหมือนมากสวยจริงๆค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านั่งจ้องใครจะกล้าหม่ำน้องคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเอ็นดูฟันน้องคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักขนาดนี้ใครจะกล้ากินเด้งเนี่ยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ